ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอามื่อนี้ดินเมด ต้องลงไปเอาอีกสั้นหนึ่งมันบ่
ครับ
อันสีมือบ่ดีเอาบ่ได้เด้นี่ โอ้ สั้นจริงๆเดินหน้าไปอีกจักหน้อยด้วย นิดเดียวเด้อเออนิดเดียวพอนะซุปเปอร์เมาเอาพ่อ สายจวดจัดข้างนอกกระแดดฮ้อนเนาะโอ้ย เป็นไง ขึ้นสบายปวน ข้างล่างเป็น ดินตับครับลองดู ถ้าไม่เป็นตับไม่เอาไม่ได้อันนี้มันเป็นตับ ถ้าขุดคราวนี้ออกน้ำพอดีสวยงามเลยถ้าออกน้ำ ผู้เหตุการเกษตรก็สบาย เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับหจกนามศรีรุ่งเรืองเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า ห้า เจ็ด เจ็ดนะครับเอา ฝากกดไลค์กดแชร์ได้คนนะสีมือได้ จวดจัด ครับวันนี้ทางชันๆจะขึ้นไหวไหมโอ้ แต่งทางมานี่ สีมือชั้นหนึ่งนี่นี่เอา กำลังแต่งทางอยู่ เป็นไงขึ้นได้บ่
ไป
สบาย ว้าย
มีรถแรก
เนี่ย แต่รถแรงๆสิคนน่ะ รถแรงๆเอา ซุปเปอร์เฮเอารถไถมาไป
ๆมาแล้ว
ฮอดได้ล่ะ เดี๋ยว
น้องว่ามันหอดสะพาน
เออเดี๋ยวมันเจียดรูปเจียดรูปอยู่นี่เอา เจียดรูป ตรงนี้ทางสั้นๆเอาลองเบิ่งดู สีมือชั้นหนึ่งนี่นี่มือแมคโคร ครับขึ้นทางชันๆครับนี่โอ้ แห่งใด สะมันแห่งดีอยู่นะที่ขึ้นได้อยู่นะ ไปเนาะเอารถไถกำลังมากเครื่องมือเขาครบหมดละ ขึ้นได้บ่ได้ก็ต้องขึ้นให้ได้เนาะ ทางชันๆครับนี่ จดจัดจดจัดเอา แห่งใดถอยมาก่อนจังน้อยยังกลับหน้า ทำหน้าเราเอา ทิ้งให้ได้บ่บ่อยบ่ สั้นเป็นจังไงเอา ถ้ารถเอาขึ้น รถหนักสิเป็นไงเนาะ ท่านผู้ชมเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเด้อเอา รถไถมาบัดนี้ ทำทางชันๆเอา ถอยร่องทาง เปลี่ยนแทนทางอะไรต้องขึ้นให้ได้ บ่ได้บ่ได้เงิน ทุกคน ทางชันๆครับเอาแต่งทางจุดจัดจุดจัด โอ้ต้องไปหาทำเลมาออกมัน โอ้คือสั้นยังแก่แต่ว่าเอา ขึ้นในได้เด้อซุปเปอร์เต้นี่ ร้อยเจ็ดห้าได้เนี่ยประมาณสองร้อยสิบ จะเป่าใส่หลายเอา เอา เดี๋ยวบานนี้เป็น เอ็กซ์เต้เด้ เอ็กต้านี่เป็นเมื่อไทยเด้ เอา วันนี้ตั้งทหารบ่อยนี่ทหารบ่อยเอา อย่าไปขวางล่ำเขาเขาจะบืนขึ้นแล้ว เอาบอกเขาขึ้นมา โบกโบกมามามา โอ้ มาเลยมาเลย ว่าเอาทางชันๆครับเนี่ย ขึ้นได้สบายจุดจ้าดจุดจ้าด โอ้ยร้อยเจ็ดห้าครับเอา เครื่องมือครบมันต้องขึ้นได้ไหมไป ไปสบาย จุดจ้าดเออนี่ละร้อยต่อนี่ละ มีปัญหาร้อยต่อนี่เอาไป อย่าเฝ้าบอกป๊อบอย่าเฝ้ามาให้บอกป๊อบคิวเว้ย ร้อย ร้อยเก้าหามันเถ่าแล้ว เห็นบ่ร้อยต่อมันออกน้ำอ่ะ ไป จดจัดจดจัด ทางสั้น ปวดอ่ะเว้ยร้อยเจ็ดหาให้กัน เห็นว่าเอ๊ะหมองร้อยต่อนี่พยายามเกียดมันมีน้ำมันบ่เกียดออกเกียดออกเกียดรูปเกียดรูปเดี๋ยวมันก็ขึ้นได้สบาย ไป เที่ยวแรกแห้งมันไปแล้วไอ้ปูเอ้ยขึ้นง่ายๆได้เจ้าที่เจ้าทาง จดจัดจดจัดรถบ่ห่างบ่เพ่ได้เงินได้คำตัว อ๋อท่านผู้ชมเอ้ยผู้ใดแฟนเป็นโคเอฟซีชาวรถดำเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจเนาะ ทางชันๆวันนี้ เล่นของแท้ อ๋อเป็นไร ร้อยเจ็ดห้ากันนี่ ร้อยเจ็ดห้าครับ อ๋อจวดจาดจวดจาด จวดจวดจวดเอาไป โอ้ เท่เท่สีได้เท่ลงได้ปะ มันฟรีมันฟรี มันฟรีมันฟรี โอ้บ่เท่ลงรถวะ นุ่ม เท่ลงนี่ได้ มันฟรี มันฟรีมันฟรีเดี๋ยว เอา โอ้ ปาด เดี๋ยว ไป โอ้ มันฟรีมันฟรี โอ้มันฟรีมองนี่มันต้องเอาดินออก เอาเอาดินออกพ่อพ่อพ่อ โอ้มัน ไปไหน เอาขึ้นก็ได้ครับเดี๋ยวซุปเปอร์เมาเราแก้ซอบ วิธีแก้ซอบนะครับต้องขุดดินออกก่อน ดินออกถึงจะเอาดินแห้งเทลงถ้างั้นก็จะขึ้นยากเอา มือหนึ่งอยู่แล้วเอาพอเทเลย โอ้แก้ซอบก่อนแก้ซอบก่อน นี่แก้ซอบครับ ดินมันคนละช่วงครับประมาณเมตรห้าสิบ ถึงเมตรเจ็ดสิบนี่มันเป็นดินเปียก ฮะ อ่า อ่า แก้ซอบ อ่าแก้ซอบแก้ซอบก่อน เมื่อโผล่อยู่แล้วเอา เอาร้อยเก้าห้าเจ้าคุณปู่จะเป็นยังไง เบอร์สองเอา ขึ้นทางชันๆครับเอาลงมาจับข้างล่างเถอะ อันนี้สองร้อยสี่สิบสบาย ไปจวดจ้าด ตำไปตองตุ่มเนี่ยตำรถดำเนี่ยเอา ไปจวดจ้าดจวดจ้าด ขึ้นได้สบายละ ว่า โอ้ย เอาเจ้าคุณครูขึ้นในได้ไป จวดจ้าดจวดจ้าด ส่วนเอา บอกเป็นไหน เหยียบอย่างเดียวเหยียบห้ามเมดเหยียบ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  เหยียบโอ้ยไงคุบเหยียบอย่างเดียว ไงคุบเจ้าคุณปู่เอา เอ้ยปั่นสุมให้ เจ้าคุณปู่ป๊อปปี้โอ้ย แล่นรถแบบได้คือไปหยุด เฮ้ย โอ้ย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  มันหยุดเห็นยัง ใครบอกมันจอดด้วย